ความซนของถ้วยฟูได้เลือดเลยค่ะ คนสวยได้เลือด ฉีดยาแล้วนอน ดีใจที่พี่โนเปิดประตูรถกระโดดเบาะหลังหล่น เล็บไปเกี่ยวเบาะ เล็บ จะหลุดแต่ก็ไม่หลุดหมอไม่ดึงให้นะคะ เลือดอาบเลยเอ้ยถ้วยฟูได้เลือดแล้วค่ะ แม่แม่ป้าป้าให้กำลังใจถ้วยฟูด้วยนะ หมอฉีดยา2 เข็มเลย แรงด้วยแรง ราคาก็แรงตามเข็มเลย ตามเลือดถ้วยฟูเลย หายซ่าเลยค่ะ ยาฆ่าเชื้อกับยาแก้ปวดยาแก้อักเสบ หมอฉีดยาแก้อักเสบกับยาแก้ปวดมาให้ ไปละเฝ้าพระอินทร์ละ ลูกแม่ดื้ออยู่บ้านไม่ยอมค่อยให้ตัดเล็บ ไปแล้ว น้ำก็ยังอาบไม่ได้ เพราะวัคซีนยังไม่ถึง 14 วัน มาเจ็บตัวอีก หมอไม่ให้โดนน้ำอีก